สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ Lazada มาส่งอีก สาม ชุดแล้วครับ ไฟ แอล อี ดี นะครับ วันนี้จะมาต่อ สาม ชุดเลยนะครับ นี่ครับสวยงามมากครับ ถูกด้วยนะครับ สาม ตัวนี้ก็เกือบ สามร้อยครับ ไม่ถึงร้อยครับ ก่อนอื่นก็ต้องเปลี่ยนหัวแรงก่อนนะครับ รู้สึกว่าปลายหัวแรงใช้ไม่ได้ครับ พอดีเขามาส่งพอดีครับ สิบ ตัวแล้วครับ ร้อยกว่าบาทเองนะครับเนี่ยปลายหัวแหลมเนี่ยครับ สิบตัวร้อยกว่าบาทพร้อมส่งนะครับ ก่อนอื่นก็หมุนเนี่ยจับปลายตัวนี้ออกนะครับ หมุนตัวนี้นะครับ ของแท้มันก็ร้อยแปดสิบกว่าครับตัวเดียวนะครับ อย่างดีนะครับ แต่อันนี้ก็พอใช้ได้ครับเป็นของจีนนะครับ สิบ สิบตัวแค่ร้อยกว่าบาทเองนะครับ มันเสียแล้วก็เปลี่ยนทีละหัวทีละหัวครับ ไม่เป็นไรครับเนี่ย ก็แหย่เข้าไปนะครับ แล้วก็ เนี่ยครับ มันจะเป็นแบบนี้ครับ เสียบเข้าไส้เนี่ยครับ แล้วก็แหย่เข้าไปครับ แล้วก็หมุนตามเกลียวมันนะครับ เนี่ยครับ หมุนให้มันแน่นก็ถือว่าใช้ได้แล้วครับ เรียบร้อยครับเนี่ย นี่ก็ขยับให้มันตรงๆนะครับ ตะกั่วครับเวลาเรากดนะครับ เนี่ยครับผมจะมาต่อสายมันสั้นไปครับ ทำมาสั้นเกินครับ ต่อให้มันยาวขึ้นนิดหนึ่งครับ ก่อนอื่นผมก็จะเอาไอ้อันนี้ออกนะครับ ประหลาดเก่าเนี่ยครับ เพื่อจะเอานี่ยึดนะครับ เนี่ยครับ ต้องเอาประหลาดออกแล้วก็ หมุนเอาลูกเต๋าออก เอาประหลาดตัวนี้ออกนะครับ มันเข้าไม่ได้ครับ รูมันเล็กไปครับ ต้องเอาประหลาดออกครับเนี่ย ต้องแกะตรงไหนต้อง จะจะต้องนี้พ่วงเขาอะครับ ผมอาจจะใส่สองอันนะครับ ต้องแกะลูกเต๋าออกด้วยนะครับ ฝาครอบตรงนี้ครับ มันใส่ไม่ได้ครับ มันยาวไปนิดหนึ่งครับ ก่อนอื่นผมก็จะเอาขดลวด แหย่เข้าไปทำเป็นที่คล้องไอ้ โคมไฟอะครับ ตัวใหญ่ๆนะครับ เดี๋ยวมัน หนักครับเนี่ย ทำเสร็จก็เป็นอย่างนี้ครับ เดี๋ยวผมจะมาคล้องตรงนี้ครับ ตัวนี้เอาออกเรียบร้อยครับ ประหลาดครับ แต่ว่ามีมีที่แขวนนี่ไม่ต้องใส่ลวดนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับ ตัวนี้ผมไม่ได้ออกก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ตัวนั้นผมออกทิ้งตรงไหนไม่รู้ครับ นานแล้วครับ เนี่ยประหลาด สองตัวครับเนี่ยมันใส่ไม่ได้ครับ รูมัน เล็กไปครับเนี่ยครับ ต้องเอาออกอย่างเดียวครับ เอาทิ้งอย่างเดียวครับ ตัวนี้ก็ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ตัวนี้เป็นแม่เหล็กนะครับเนี่ย <coughs> หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตัวครับ สามารถแปะข้างบนได้เลยครับ เป็นแม่เหล็กครับ ข้างบนก็เป็นเหล็กครับ ก่อนอื่นผมจะเอาสายนี่ก็รู้สึกว่ามันจะเล็กไปครับ มีดำแดงด้วยนะครับ ผมก็จะเอาตัวนี้ใส่ดีกว่าครับ มันเล็กแต่เส้นในมันใหญ่นะครับ เนี่ยครับ ผมปอกดูครับ รู้สึกมันใหญ่กว่านะครับ เนี่ยครับ สีแดง สีดำ สีน้ำเงินครับ นี่ผมจะมาเทียบดูนะครับ เนี่ย ของเขาเล็กนิดเดียวดูดิครับ เนี่ย แต่ของผมมันใหญ่กว่านะครับ เห็นไหมครับ เล็กก็จริงแต่ไส้ในมันใหญ่ครับ ทองแดงมันใหญ่กว่านะครับ โอเค ผมก็จะปักกีนะครับ พันแล้วก็ปักกี กดกดกด ให้ขดลวดมันออกมาก็ปักกีได้เลยครับเนี่ย ทั้งสองข้างเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมใส่หางปลานะครับ โทษทีนะครับ ระบบคอไม่ค่อยดีครับ เจ็บคอตลอดครับ นี่ก็เอาหางปลาใส่นะครับ เออท่อหดครับ สีไหนก็ได้ครับ สีดำ สีน้ำเงินก็ไม่ ไม่สำคัญครับ ใส่ลงไปครับ ใส่ตามสายตามสีมันก็จะสวยงามเลยครับเนี่ย เสร็จแล้วก็เอาไฟแช็กลนนะครับ ไฟแช็กลนครับ โอ้ พัดลมผ่านมาพอดีครับ แหม ให้พัดลมไปแล้วรีบๆเผาครับ ให้พัดลมหมุนไปก่อนครับ รีบๆเผาครับ เอาพัดลมมาอีกรอบนึงแล้วครับ มา มา มาตอนนี้พอดีเอาพัดลมหมุนไปแล้วเราก็รีบเผาครับ รีบเผา รีบเผาครับ เดี๋ยวมันกลับมาครับ พัดลมครับ พัดลมสายครับ เอามือกดๆให้มันแน่นครับ ทีนี้ครับ สายมันก็เสร็จครับ เสร็จสามชุดแล้วนะครับ นี่ครับ แล้วก็เสร็จแล้วก็จะเอาหางปลาคอดเอ็นใส่นะครับ หางปลาคอดเอ็นใส่ให้มันแน่นนะครับ เวลาเรากดนะครับ นี่ครับ ตัดให้มันพอดีครับ ก็จะหาสีแดงมันจะพอดีครับ สีแดงมันจะพอดีกับไส้มันพอดีนะครับ เนี่ยครับ มันมีหลาย หลายไซส์อะครับ ก็เอาครีมย้ำครับ ย้ำทีเดียวก็อยู่แล้วครับ แน่นปึ๊กเลยครับ เห็นไหมครับ จะสีแดงใส่มันจะพอดีครับ นี่ครับ ครับ เสียบเข้าไปก็หางปลาย้ำครับ เอาครีมย้ำครับ เรียบร้อยครับ ตัดอีกครับ ตัดพอดีครับ ปอกสายครับ ใช้ครีมปอกสายมันก็ไวดีอะครับ เมื่อก่อนใช้คัตเตอร์ บางทีก็โดนมือก็มีนะครับ คัตเตอร์มันคมมากครับ เคยโดนมืออยู่นะครับ แต่พอใช้ไอ้นี้ปอกแล้วก็สบายแล้วครับ ไม่โดนมือแล้วครับ อันนี้มันก็ผสมกันครับ พอดีมันเอามือเอาขาไปเหยียบแล้วมันก็ร่วงแล้วผมก็เลยเก็บเก็บใส่รวมกันนะครับ หางปลาขอดเอ็นเนี่ยครับ มันยาวไปก็ตัดทิ้งหน่อยนะครับ นี่ครับ จะพอดีนะครับ โอเคนะครับ สามชุดเสร็จแล้วครับ เนี่ยครับ ผมจะไปใส่ไว้ตรงนั้นนะครับ เป็น เป็นเหล็กนะครับ ตรงนั้นเป็นเหล็กนะครับ ผมก็พยายามสอดเข้าไปแล้วก็หาที่มันไม่โก่งนะครับ มันก็จะล็อกอะครับ เหล็กก็อยู่อยู่นะครับ มันก็หมุนหมุนดูครับ ที่มันได้ครับ พอเสร็จแล้วก็เอาสายไฟพันตรงขดลวดที่เราผูกไว้เมื่อกี้ครับ เนี่ยครับ ตัวนี้ก็ตัวต่อมันนี่เรากดก่อนนะครับ กดแล้วก็บีบ บีบแล้วก็แย่เข้าไปแล้วก็ปล่อยมันก็จะล็อกอะครับ เขาแถมมาครับตัวนี้ครับตัวต่อครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมทดลองเปิดดูก่อนนะครับโอเคติดครับ สว่างดีครับ ดูใกล้ๆครับ สว่างดีครับ นี่ครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ สว่างดีนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะมาพ่วงกับตัวนี้เลยครับ ใส่สองหลอดพร้อมกันเลยนะครับ ตัวนั้นใส่ด้านใน ตัวนี้ให้มันแขวนออกมาข้างนอกอะครับ ให้มันติดสองดวงให้มันสว่างไสวครับ เวลาทำคลิปก็จะได้ชัดเจนนะครับ <coughs> เดี๋ยว เอฟ ซี จะบอกหาว่าคลิปไม่ชัดอีกอะครับ แสงสว่างไม่พออีกอะครับ สมัยห้าปีที่แล้วอะครับ โอเค พันพันประกบกันนะครับ แล้วก็เอาหางปลา คอตเอ็นใส่นะครับ แล้วก็ ครีมย้ำครับ อันนี้ต่อรวมกันนะครับ จะติดพร้อมกันสองหลอดเลยนะครับ เนี่ยครับ ผมก็จะเอาไปใส่แล้วนะครับ อ่ะ ตรงนี้มันยังไงครับเนี่ย เดี๋ยวแก้ไขนิดหนึ่งครับ โอเคครับ ใส่เรียบร้อยครับ เปิดดูครับ โอ้ สว่างทั้งสองอันครับ เดี๋ยวเอากรรไกรตัดสายเคเบิลทิ้งนะครับ มันเกะกะครับเนี่ย โอเค เรียบร้อยครับ อื้อหือ ติดสองดวง สว่างไสวมากเลยครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ สว่างดีครับ เดี๋ยวจะมาใส่ตัวนี้ต่อนะครับ โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยก็ ตัดสายเคเบิลทิ้งเหมือนเดิมครับ โอเคครับ เสร็จสองอันแล้วครับ สว่างถึงพื้นเลยนะครับ นี่ครับ สว่างหมดเลยครับ สองดวงสองชุดครับ ต่อไปจะต่อตัวนี้ครับ เอาไว้ตรง ตรงนี้ครับ เพดานตรงนี้ครับ ติดกับฝ้าตรงนี้เลยนะครับ ก่อนอื่นก็จะเอาสาย ไฟเบอร์หนึ่งก็พอครับ เพราะว่ามันกินไฟนิดเดียวครับ ครับเล็กๆครับ สายแข็งครับ เบอร์หนึ่งครับ ใส่ครับ เนี่ยครับ ผมจะมาครอบไว้ตรงนี้ครับ ตัวนี้ก็หางปลาคอดเอ็นย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ ให้มันแน่นนะครับ ก็เอา คลิปล็อกด้วยนะครับ เอาสีดำล็อกครับ สีนั้นมันสั้นไปครับ สีดำล็อกเลยครับ อยู่เลยครับ ก็ตามคลิป ก็เท่านี้ครับ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับ ฝีมือได้เท่านี้ครับ ครับ เดี๋ยวผมก็จะต่อสายนะครับ ตัวนี้ก็ สามารถเอาคัตเตอร์ปอกๆก็ ต่อได้อยู่นะครับ เพราะว่าขาเราไม่ไม่แตะพื้นนะครับ ผม ขึ้นโต๊ะ แล้วก็เอาโต๊ะรองแล้วก็ยืนนะครับ แล้วก็ใส่ถุงเท้าด้วยนะครับ จับสายลายก็ไม่เป็นไร สายเอ็นก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าเท้าเราไม่ลงพื้นอยู่แล้วครับ ตัดแล้วก็ขูดขูดด้วยนะครับ ให้มันติดดีครับ เนี่ยผมก็จะนี้พ่วงนะครับ แล้วก็จะหัวแรงปักกีอีกทีหนึ่งครับ ให้มันแน่นนะครับ หาตำแหน่งให้มันพอดีครับ แล้วก็ตัดครับ ตัดแล้วก็ปอกครับ โอเคครับ สายใหม่มัน <coughs> ติดดีอยู่แล้วครับ ไม่ต้องขูดมันก็ติดดีครับ แต่สายเก่าผมจะคัตเตอร์ขูดๆด้วยนะครับ นี่ครับ พันๆไปเลยนะครับ ตรงนี้ก็ใส่ตรงนี้ครับ ไม่ต้องไปซีเรียสสายเอ็นสายลายนะครับ เพราะว่า ต่อได้เลยนะครับ ติดอยู่แล้วครับ ที่ผมเปิด ทีหนึ่งแต่ไม่ได้ถ่ายดูครับ เพราะว่าไฟมันติดแวบๆตรงนั้นนะครับ เพราะว่า ตัวนี้ไม่ได้ตัดสายลายครับ ตัดสายนิวตันครับ เมื่อก่อนมันใช้หลอดไฟแบบนี้ครับ ไส้หมูนะครับ มันก็ไม่เป็นไรครับ วัตต์มันสูงนะครับ แต่พอเป็น แอล อี ดี มันก็เลยติดแวบๆๆนะครับ เดี๋ยวผมจะแก้ไขก่อนนะครับ ตัดสายลายครับ ตรงสวิตช์นะครับ เสร็จแล้วก็เอาหัวแรงปักกลีให้มันแน่นๆนะครับ ก็ผ้าเทปพันก็ถือว่าเสร็จสิ้นนะครับ ไปหาตัวต่อสามทางไม่มีขายครับวันนี้ก็เลยพ่วงเอาครับ ถ้าต่อสามทางได้มันก็จะสวยครับ พอดีร้านมันบอกว่าหมดนะครับ ผมก็เลยไม่รอครับ ก็มาต่อเลยครับ ไม่ใช่ก็ได้ครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับ อ้าว แก้ไขแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเปิดดูนะครับ ครับ ติดแล้วครับ นี่ครับ ปิดครับ นี่ไม่มีแสงสลัวแล้วนะครับ แก้ไขแล้วครับ ตัดสายลายเรียบร้อยครับ นี่ครับ สว่างครับ ไม่มีนี่นะครับ แต่ตรงนี้โครงการเขาต่อมาถูกต้องครับ ตัดสายลายครับ ไม่มีสลัวแล้วครับ เห็นไหมครับ ด้านนี้ก็เหมือนกันครับ โครงการต่อถูกต้องครับ ตัดสายลายครับ ไม่มีเรืองแสงครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วครับ สามชุดครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ คลิปหน้า กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งครับ เวลาคลิปมาจะได้เด้งมานะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ